ครั้งนะครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับผมประมาณเดือนสองเดือนได้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพามาดู พระที่กระแสแรงที่สุดของประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับนั่นก็คือหลวงปู่พัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นั่นก็คือชุดนี้นะครับผมนี่ครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับผม นี่เจ้าสัวครับผม เจ้าสัวพัฒน์จัดสร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์ ถ้าคนเล่นพระต้าเอ่ยชื่อว่าคุณบอยท่าพระจันทร์ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับผม นี่ครับผม ในกล่องมันก็จะมี ในกล่องก็จะมีสามเหรียญ จะมี เนื้อนวะหน้ากากเงินหลังปลายเงินนะครับ นี่ แล้วก็ เนื้อจนวนหน้ากากเงินหลังเงิน แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเนื้ออาปาก้า ซาตีนลงยาหลังจนวนนะครับผม พระกรรมการชุดนี้เพิ่งปลุกเสกเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนานะครับผมสองห้าหกห้านะครับผม ซึ่งชุดลังลุ้นยังไม่ออกนะครับผมชุดลังลุ้นน่าจะไปออกช่วงเดือนประมาณ พฤษภาประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับผม นี่จุดนี่ครับจุดนี้ชุดนำเลือกนะครับผม ชุดนี้คุณบอยจัดหนักนะครับผมมวลสารแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูองค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับองค์แรกนะครับผมนี่ นี่นะครับองค์ที่สอง นี่ครับผมองค์ที่สามก็นี่ครับผม นี่ อันนี้จะเป็น เนื้อชนวนหน้ากากเงิน หลังเงินนะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่พัฒน์ต้องบอกต้องบอกเลยว่าเป็นพระนักพัฒนานะครับผมตอนนี้เป็นเกจิที่อายุมากที่สุด มากอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้แล้วครับผมตอนนี้ท่านอายุประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ดังและก็กระแสแรงที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับผม หลายคนก็ มาสร้างพระไว้นะครับผมเป็นหลวงปู่พัฒน์นะครับเยอะมากนะครับผมแต่ สำหรับรุ่นนี้ผมแนะนำนะครับผม เก็บเก็บได้เก็บนะครับรุ่นนี้นะครับผมกระแสแรงๆแน่ๆครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูดิ เหรียญนี้ ตั้งแต่เกิดมาเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เพื่อนๆดู ตั้งแต่ผมรู้จักพระมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นทีพระแบบนี้ ดูดิ เป็นการเป็นเป็นมือนะครับผม สวยงามมากๆเลยครับผม นี่ครับผม เป็นการใส่ใจของรายละเอียดของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับผม ผมว่าน่าจะเป็น เหรียญเหรียญเจ้าสัว ด้านข้างมันจะเป็น พญานาคสองข้าง ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ด้านล่างก็จะเป็นพระราหูด้านบนก็จะเป็นพระพุทธนะครับผม เหรียญ เหมือนหลวงหลวงพ่อมาอยู่ด้านหน้าเราเลยเลยเห็นไหม นี่ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับผม นี่ความสวยงาม ดูสิ ด้านหลังก็จะเป็น เนื้อเนื้อชนวนนะครับผม นี่ครับผม เนื้อปากก้าทั้งเหรียญนะครับผมแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นชนวนนะครับผม ความสวยงามครับผม ผมพูดแบบนี้เลยว่าสวยมากครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมา หรือว่าเขาสร้างมาก่อนแล้วผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เคยเห็นนะครับผม แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่เซียนพระนะครับผมดูเหรียญสิครับ สวยมากนะครับผม นี่ผมจะให้ดูนะ นี่ครับผม ด้านบนจะเป็นพระพุทธนะครับผม ดูพญานาคครับผม สุดไปเลยอ่ะพญานาค ดูหน้าหลวงพ่อครับ เหมือนมีเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยครับผมเหรียญนี้เพื่อนๆว่าไหม นี่พระราหูนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสิบสองนักษัตรนะครับผมนี่ ดีทั้งปีนะครับผม นี่ครับผมสิบสองนักษัตร แล้วตรงกลางก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะครับผมนี่ นี่เป็นยันหลวงพ่อหลวงพ่อจารย์ด้วยมือเองนะครับผม ด้านบนก็เป็นลายกนก เจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมนี่ครับผมเจ้าสัวสองห้าหกห้านะครับผม ดูโค้ดดิครับนี่ครับผมหนึ่งโค้ดโค้ดทั้งหมดมีสี่จุดนะครับผม นี่หนึ่งโค้ด แล้วก็นี่หนึ่งโค้ด หนึ่งโค้ดสองโค้ด สามโค้ดต่อกรรมการ แล้วก็เลข serial number นะครับผมนี่ เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับผม มวลสารจัดหนักนะครับผมจุดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูด้านบนนะครับมวลสารที่คุณบอยท่าพระจันทร์ก็ ใช้หลอมนะครับหลอมรวมกับเหรียญทุกเหรียญเลยครับผมในเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี้ก็จะเป็น เนื้อนวะหน้ากากเงินหลังปลายเงินนะครับ เพื่อนๆดูดิโอ้ โอ้ สุดยอดเลย อะไรมันจะขนาดนี้ นะนวัตกรรมสมัยนี้ดูดิ คุณออกแบบก็ใส่ใจในรายละเอียด สวยมากครับผม ดูดิ ดูดิดูหน้าหลวงพ่อดิ ดูดิ เหี่ยวเป็นเหี่ยวย่นเป็นย่น สุดยอดเลยดูตาดิดูตาหลวงพ่อดิ โอ้ นี่ ดูริมฝีปากของท่าน ดูดิ ดูดิพระพุทธ ด้านล่างก็เป็นพระราหูนะครับผม ส่วนด้านหลังเพื่อนๆดูดิมันจะมีปลายเงินอยู่ เป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเห็นไหม เขาสาดเงินเงินแท้นะครับผมที่เขาสาดลงไปเนี่ย สำหรับคนที่อยากเก็บพระ สะสมพระนักสะสมพระก็ รุ่นนี้ต้องบอกเลย สุดยอดครับผม มาดูอีกเหรียญนะครับผม เหรียญนี้จะเป็นเนื้อ เนื้อจำนวนหน้ากากเงินนะครับผม นี่หลังเงินครับผม สวยครับสวยมากครับผมสวยเกินคำบรรยายเลยครับผม มีด้วยเหรอครับที่พระที่สวยขนาดนี้ ดูสิครับ สุดๆเลยครับผม สายเก็บรีบจัดเลยนะครับ นี่ ดูหนูสิครับ ดี ความคมชัดของรายละเอียดดูดิ สุดยอดนะ ต้องบอกก่อนผมไม่ใช่เซียนพระนะครับผมเป็นผมเป็นคนรักพระมากกว่า นักสะสมมากกว่าผม เก็บอย่างเดียวครับผม ตอนนี้ราคาตอนผมจองประมาณกลางเดือนมกราคมผมจองเหรียญนี้อยู่ ชุดนี้ทั้งหมดสามเหรียญชุดกรรมการ จองอยู่ สี่พัน ไม่รู้สี่พันหรือว่าสี่พันห้าแล้วครับผมตอนนี้ไหลไปแปดพันห้าถึงหมื่นแล้วครับผม พระเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนานะครับผม ผมเชื่อว่าราคาต้องทะลุหมื่นครับผม สุดเลยสุดยอดเลยพระรุ่นนี้ ผมชอบเหรียญนี้ ผมชอบเหรียญนี้จังเลย ดูดิ สวัสดีครับหลวงพ่อ ยังกับมีชีวิตดูดิเพื่อนๆดูดิ ยังกับมีชีวิตเลยเหรียญรุ่นนี้ นะครับผมแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูพระที่กระแสแรงและก็ราคา ของราคากำลังวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นพระ ของจังหวัดไหนวัดไหนหลวงปู่อะไรแล้วก็รุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้านะกดติดตามไว้นะครับผมผมจะพาไปดูพระที่กระแสแรงแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ณตอนนี้นะครับผม เป็นพระภาคกลางนะครับผม ต้องบอกกระแสแรงมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับครับสวัสดีครับ